เฟสที่สามเนี่ยก็จะพูดถึง Detail Layout Design แล้วนะ ซึ่งในเฟสเนี้ยแหละเราจะนำ Lean Principle มาใช้ ใน Lean Principle Keyword สั้นๆเลยคือ make flow นะ make flow จะทำยังไงให้ตัว value นะคะ คุณค่าที่ลูกค้าต้องการเนี่ย มันไหลตั้งแต่เริ่มต้นเลยไปจนถึงมือของลูกค้า ให้เกิดการไหลได้อย่างไม่สะดุดนะคะ ซึ่ง keyword ที่จะทำให้เกิดการไหลแบบต่อเนื่องแบบลื่นไหล smooth smooth เนี่ย คือ takt time คือคำว่า takt จังหวะการผลิตนะคะ ย้อนกลับไปที่ Six Flow เนาะที่พี่บอลบอก Six Flow มีอะไรบ้างนะทรัพยากรต่างๆนะที่ใช้ในการผลิตถูกไหมคะ ตั้งแต่ตัวชิ้นงาน คนใช่ไหมตัว part นะคะชิ้นส่วนต่างๆตัวเครื่องจักรนะคะแล้วก็ maintenance นะคะแล้วก็ information flow Six Flow เหล่านั้นเนี่ยจะถูกเอามาพิจารณานะคะว่าจะทำยังไงให้เกิดการไหลได้อย่างต่อเนื่อง แล้ว Six Flow นั้นน่ะจะต้องมี takt เดียวกันกับ takt การผลิต โอเคไหมจังหวะการผลิตคือตัวกำหนดจังหวะของ Six Flow ทั้งหมด ให้มันมีจังหวะเดียวกัน ถ้าเราทำแบบนั้นได้เนี่ยนะคะทำแบบนั้นได้เนี่ยสิ่งที่จะได้คืออะไร สิ่งที่จะได้คือลูกค้าพึงพอใจนะคะ และกระบวนการผลิตของเราจะมีประสิทธิภาพสูงที่สุดค่ะ ทีนี้ในกระบวนการจริงล่ะ ในกระบวนการจริงเกิดอะไรขึ้น อย่าลืมนะคะสามมุที่พูดถึงมีมุอะไรบ้างที่เป็นต้นเหตุของความสูญเสียที่เกิดขึ้น มุแรกนะคือมุระนี่ตัวนี้ มุระคือการผลิตที่เกินกำลังเป็นการเร่งทำงานนะคะเกิดคอขวดในบางกระบวนการอะไรแบบนี้ถัดมาก็คือมุรินะคะมุริคือความไม่สม่ำเสมอความไม่สม่ำเสมอบางกระบวนการก็ผลิตเร็วบางกระบวนการก็ผลิตช้ารวมไปถึงเสถียรภาพของกระบวนการต่างๆที่มี variation อ่าถ้ากระบวนการมี variation ทำให้เกิดเดี๋ยวไลน์ก็จะต้องมีการหยุดชะงัก เดี๋ยวเกิดปัญหาด้าน quality เดี๋ยวเครื่องจักรดาวอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือมุรินะกระบวนการไม่เสถียรภาพ และสุดท้ายคือมุดะความสูญเปล่าทั้งแปดประการที่เราพูดถึงไป เราจะทำยังไงให้วางลายนะคะ วาง layout แบบเนี้ยที่ช่วยกำจัดความสูญเสียนะคะ ออกไปจากกระบวนการให้ได้หมด เนื้อหานี้เป็นเพียงบางส่วนจากคอร์ส Super Productivity Kaizen เพิ่มผลผลิตให้เหนือชั้นด้วยไคเซนค่ะ ซึ่งเทคนิคนี้ไม่ได้มาจากแค่ในทฤษฎีนะคะ แต่ว่าได้ถูกพิสูจน์มาแล้วค่ะ กับองค์กรชั้นนำทั่วโลก ถ้าอยากลดต้นทุน อยากเพิ่ม Output เพิ่ม Productivity โดยที่ไม่เพิ่มคน ต้องรู้เทคนิคนี้ค่ะ สนใจสมัครได้ที่ ไลน์ ตามที่อยู่ในลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ แล้วพบกันในคลาสได้เลยค่ะ